นะลูกไม่ยกเท้าขึ้นเก้าอี้นะครับ แล้วก็ ดีๆนะครับ ต้องอยู่ในท่านี้นะครูเต๋าบอกเรียน อีกสักครู่หนึ่งท่านประธานในพิธีก็จะได้เดินทางมาถึง ตอนนี้ก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดี และแขกผู้มีเกียรติที่ได้นั่งรออยู่นะครับท่านเข้าไปใน ชายเสื้อของนักเรียนได้เอาเข้าไปในยังบริเวณ ข้างด้านในกางเกงหรือยังนะครับ กระดุมติดครบทุกเม็ดหรือเปล่านะครับดูความเรียบร้อย
ค่ะให้เก็บเลยนะคะแล้วก็แมสด้วยนะคะให้เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะคะ
ตั้งแต่คุณเต๋าเห็นมาก็ถือว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้มอบทุนการศึกษาเยอะมากครับน่าจะมียอดเพิ่มเติมมาอีกต่างหากเกือบห้าหมื่นนะครับต้องขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ
เด็กหลายคนนะคะเนื่องจากว่าวันนี้นะคะเป็นโอกาสวันคล้ายวันเกิดของร้อยตำรวจตรีสมสมหมายนะคะ อัดบุรคำนะคะนายก
ว่าตั้งแต่ หลายเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมของนะครับคุณปอ
ใช่แล้วค่ะ ประธานจัดงานกล่าวรายงานค่ะเรียนเชิญค่ะ
ประธานสโมสรตะกร้อภาคอีสาน วันเกิดของกระผมจะมีการจัดกิจกรรมทางด้านกีฬาตะกร้อและทำบุญ ครอบครัวประสบปัญหาต่างๆโดยได้มอบทุนส่วนตัวของกระผมจำนวนสิบทุนทุนละ หนึ่งพัน เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติพร้อมด้วยคณะครูทุกท่านที่อนุเคราะห์สถานที่และประดับตกแต่งอย่างสวยและให้เกียรติเป็นผู้มอบทุนการศึกษาตามลำดับต่อไป
ตลอดจน แขกผู้มีเกียรติตรีสมหมาย อัฆฒ์บุระคำนะครับ ขอเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอายุครบ ห้าสิบห้า ปี ในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับความไว้วางใจในด้านกีฬา ในคณะกรรมการต่างๆ ได้ทราบถึงความเคลื่อนไหวในการจัดการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ ท่านมีความมุ่งมั่นและก็ส่งเสริม ตั้งใจศึกษาเราเรียนสมกับความตั้งใจที่ผู้บริจาคทุนได้ตั้งใจไว้ ขอให้เป็นคนดีของสังคม รู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตลอดที่ได้รู้จักกับท่านเจ้าของวันเกิดในวันนี้ก็คือหมวดหมายนะ รู้รู้สึกว่าได้พบแต่เรื่องดีๆมาโดยตลอด ตั้งแต่ ท่านก็มีเงินสนับสนุนมากบางครั้งก็มีเงินที่ประทับใจของ ของบรรดาพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางโชว์จากพม่ามาก็โชว์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็พี่น้องประชาชนสินค้านำผลิตภัณฑ์ของอุปโภค
คน วันนี้ดีใจที่ได้มาร่วม แล้วก็เห็น ท่านนายกพูดถึงธรรมะเก่งมากนะ สามารถแปลคำบาลีได้ ดีคือผู้นำต้องรอบคอบอย่างเงี้ย ผู้นำรอบคอบ ทุกอย่างต้องมีทุนลงทุนทั้งนั้นเลย จะทุนเป็นสิ่งของหรือทุนเป็น ทางกายก็แล้วแต่ ทุนกำไร ในวันนี้ ท่านสมหมาย คือก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวกำไรก็คือการเข้าไป เพราะฉะนั้นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้การ ทำบุญคือการให้ทุนนี้ถือว่า กับเด็กแต่ความภูมิใจ ร้อยตำรวจตรีสมหมาย อัฆฒ์บุระคำและคุณนายที่มาร่วมในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ญาติโยมทั้งหลายก็ ให้เห็นคุณค่าของนี้ด้วยขอให้มีความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนแต่ทุกเรื่องเป็นแต่พอใจเหมือนท่านนายกว่าเมื่อกี้คืออายุให้มั่นขวัญยืนแล้วก็วรรณะมี ผิวพรรณผ่องใสแล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังวรรณะแปลว่าชื่อเสียงด้วย สุขะแปลว่าความสุขทั้งกายทั้งใจพละความกำลังวังชาสู้ต่อไปต่อโลกต่อสิ่งต่างๆที่มามากระทบขอให้เป็นคนเข้มแข็งมีอายุที่ ยืนยาวแล้วก็ยืนอยู่ด้วยความเข้มแข็งอดทนแล้วก็ต่อสู้เพื่อสังคมต่อไปขอให้สำเร็จทุกอย่างเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุเจริญพร
ครับขอบพระคุณ เรียนที่จะรับทุนในลำดับต่อไปนะครับให้ดูด้วยนะครับว่าการเข้ารับทุนเป็นอย่างไรนะครับการถ่ายภาพให้ ขอขอบพระคุณท่าน
เด็กชายประกิต อุดรรุ่งค่ะ
อักบุรคำนะครับมอบทุนการศึกษาเป็น
เด็กชาย
ครับขอบพระคุณ
ชายกฤษดาพรภูทองจันทร์ค่ะ เด็กชายยานภัส
ครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวย
เด็กชายณัฐพลภูดารัตน์ค่ะ บันทิตาริสุวรรณค่ะ
จำนวนหนึ่งทุนการศึกษาครับ เชิญ ร้าน
มินหลังทองและเด็กชายภัทรเดชรักการค่ะ ค่ะและเด็กหญิงมนัส
เรียนเชิญคณะกรรมการสมาคมตะกร้อ
เลยนะคะพร้อมด้วยอุปกรณ์การเรียนนะคะที่ภูริทัตโตนะคะเพื่อสรรเสริญเชิดชู อยากจะมอบนะคะในส่วนของเกียรติ และเด็กหญิงปวริษานะคะก็ยัง
โร่พระราชทานซึ่งเกี่ยวกับ
ค่ะ เยี่ยมเช่นกันค่ะ